ตอนบ่ายโมงหรือเปล่าคะในแต่ละปีเลิกตรงกันไหมคะ
ครับ เมื่อก่อนก็ใหม่ๆก็ประมาณบ่ายโมง
ค่ะ
ตอนนี้ก็เกี่ยวกับพิธีเปิดท่านประธานมาเปิด
ค่ะ ค่ะ
6 โมงเลยก็ออกมาประมาณปีนี้ก็ประมาณน่าจะบ่าย 3 โมงครึ่ง
อ๋อปีนี้เริ่มใส่บ่าย 3:30
เพื่อเดินให้กลับมาถึง6 โมง
อ๋อค่ะอ๋อพอดีกับประธานมาเลยเนาะ
ประธานมา ครับ
ก็อย่าลืมนะคะงานสมโภชเจ้าแม่ใช่ไหมคะ
ครับ
เริ่มต้นวันที่
9
9ก่อนเหรอคะอ๋อ
ครับ วันที่ 9แต่วันพิธีเปิดงานวันที่ 11
วันที่ 11และพิธีลุยน้ำลุยไฟวันที่เท่าไหร่คะ
12ครับ
12นะคะก็เชิญชวนเนาะให้มาดู
ครับ
พิธีลุยน้ำลุยไฟงานสมโภชเจ้าแม่นะคะเป็นอีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะก็วันนี้หน่อยขอบคุณคุณธาดามากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะเป็นบุญของร้านแบงค์โบราณด้วยเนาะและเป็นบุญกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะที่มีโอกาสได้อยู่กับตระกูลที่อัญเชิญเจ้าแม่มาอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งนี้เนาะก็ขอกราบขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็หน่อยต้องขอบคุณท่านธาดามากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะแล้วก็ให้หน่อยนะคะได้มาเป็นเจ้าภาพในพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงเจ้าแม่นะคะแล้วก็ขอบอกก่อนพิพิธภัณฑ์เล้งจูเกียงสวยมากๆถ้าท่านใดอยู่ใกล้หรือมาเที่ยวปัตตานีเป็นอีกสิ่งหนึ่งห้ามพลาดนะคะต้องแวะมานะคะมาดูประวัติขององค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะ ได้เวลาแล้วจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนาะว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะคะจะมีพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงเทพทั้ง32องค์ในศาลเจ้าเล่งจูเกียงค่ะก็ไปเดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาพบกันกับหน่อยอีกครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนี้ต้องขออนุญาตขอตัวไว้ก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหน่อยอยู่ที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียงค่ะจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันมงคลมากๆเลยค่ะทางศาลเจ้ามีพิธีการเปลี่ยนเสื้อองค์เทพ พิธีนี้จัดขึ้นเพื่อ ก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปีเราจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องทรงค่ะเพื่อในวันที่ 23 นี้นะคะจะเป็นวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ค่ะ เทพทุกองค์ต้องเปลี่ยนเครื่องทรงใหม่แต่งตัวใหม่ใส่เครื่องประดับให้งดงามนะคะแล้วก็เป็น พิธีนี้นะคะมีมายาวนานมากกว่า 60 ปีและเป็นพิธีการภายในนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ทางศาลเจ้าได้เปิดโอกาสให้หน่อยและทีมงานนะคะมาถ่ายและเก็บภาพบรรยากาศเพื่อให้ FC ทุกท่านนะคะ ได้ดูไปพร้อมๆกัน